โอ้เกิดเหตุหนึ่งเก้าหกสี่นะคะทุกคน อืมระหว่างทาง นึกว่าเขาทำอะไรนะทุกคน โอ้ มันเป็นรถอะไรนะอ้วนเมื่อกี้น่ะ
รถขนสาร ศาลพระภูมิ
อ๋อ
มันน่าจะไม่อะไรนะ
นี่นะคะก็ระหว่างเดินทางมาถึงเนาะ
ไม่ตรงนั้นมันมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะทางมันมันหักศอก
อืมมันโค้งหักศอกเนาะ
เขาน่าจะไม่
โค้งแห้งแล้ว
ชำนาญเท่าไหร่
ปูนเด้บัดนี้อิฐลุก
อืมมันหนักด้วยเนาะรถน่าจะหนักด้วยเนาะ
หนักเพราะมันเป็นปูนไงแม่
อิฐเด้ ไปสายพระภูมิ
อืม อืมอืมศาลพระภูมิศาลเจ้าที่แหละ
ตั้งไปมันนักได้ปูนชีวิต
โอ้ เอาแบบตะแคงนะ ตะแคงคักตะแคงแหน่เลย
แต่คนก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อืมก็คนแต่คนน่าจะปลอดภัยดี แต่ของในรถน่ะน่าจะเสียหาย
หายเยอะเลยแหละ
เพราะว่ามัน
มันแตก
มันแตกนะคะ มันหนักด้วย เราก็จะเดินทางไปเตางอยกันนะคะ เดี๋ยวขากลับว่าจะยังอยู่ไหม
น่า โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ้าดำเจ้าแดง
มันจะแพงอยู่นะ
เจ้าแดงเจ้าอย่าขวางรถค่อยเด้อ โอเคโอเคนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ ไปรษณีย์เต่างอยนะคะ อืม ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยครับ
โอ้
หน้าเราแต่งตัวล่อผมระยับออกมาก่อนผมบ่ล่อคือเรา
โอ้อันนี้นะคะเดินทางไกลมาจาก
เอ๊ะกันไกลผมเอ๊ะ
นะ
สุราษฎร์เลยนะคะทุกคน
เอากันไกลผมนะครับ
มาแต่
ตัดเขาเชือกมัดครับ เอาเงินเติมตัดไปเลยครับนี่ครับ ตัดเลาะลงครับมีมัดมีมัดอยู่ครับ หมดแล้ว ต้นหมากยังทุเรียนบนหมากไง
หลายหลายหลายอย่างค่ะไอ้ต้นทุเรียนแน่ต้น เงาะแน่บ่
ด้วยบะหมี่
เออขนุน ต้นมะมิ มะมิบ้านเฮา
เป็นมากเอามาฝากนี่เด้อ
ค่ะ
อ้าวกำลังขายเด้อ
<laughs>
ปุ๊บปุ๊บยักไล่ทำไง
ต้น เขาเอิ้นต้นผลนะคะต้นต้นยอดเลี่ยงบ่ต้นยอดเลี่ยงนำ
หมุดบ่เนี่ย
มังคุดค่ะมังคุดแน่แล้วก็มีมังคุดมีเงาะ
ถ้าถ้ากล้าเง่าเพื่อนมันใหญ่มันก็เป็นเร็วอยู่เลยพี่ใส่คุณ
อืมค่ะ อันนี้พอดีเพื่อนอยู่สุราษฎร์เพื่อนอยากให้ปลูกลองดู เพื่อนก็เลยส่งมาให้
ไม่ต้นนี้หมากไงคือบุคุตา
ต้นเลี่ยงค่ะเพื่อนว่ายอดเลี่ยงเพื่อนว่าน่ะ
ต้นเลียง
ผมผมบอกครับ
ค่อยก็ไม่เคยกินคือเดี๋ยวฮะ
ผมผมกินกับลาบบอก
จักค่อยก็ไม่เคยกิน
บุเห็นนะ
<laughs> ค่อยค่อยก็ไม่เคยกินคือเดี๋ยว
ผมเป็นต้นเลี้ยงมันจะออกคล้ายๆที่เพี้ยต้นขมๆหน่อยบอก
บ่
แม่นอยู่บอก
อ๋อค่อยก็ไม่รู้จักคือเดี๋ยว
บอกไม่คล้ายๆต้นเลี้ยงนี่คือเลี้ยงผาบอก เอาจริงๆเดี๋ยว
อ่าคือต้นแมงแคงนี่บอก
ค่อยก็อธิบายไม่ทื่อเพราะว่าเพิ่นว่าต้นยอดเลี้ยงเพิ่นบอกนี้แต่เฮาก็ไม่เคยกินนะนะถ้าค่อยเห็นอัน ส่วนข้างๆน่ะเขาเจ้าปลูกไว้เขาเขาไปขายเขาว่ายอดมันเขาไปกินแล้วมันมันขมบ่
ออกขมๆคล้ายๆ
อ๋อ
เพี้ยนะนะ
อ๋อยอดคล้ายๆยอดเพี้ยนะบ่
อ่าแม่นออกขมๆ
อืม ยอดเรียงนะ
ลอยลอย
นี่ก็มีเงาะนะคะแล้วก็
เอาหลวม
ทุเรียนมังคุดนะ
ต้องลอย
จะได้หมัก
แม่ไม่ได้ปลูกมะม่วง
โอ้
มาแล้ว
ฮะ
เป็นสิ่งที่เอาเอาเอา
อย่าปลูกมะม่อน
เกี่ยวกับ
มะม่วง
โอ้นี่นะคะ
มะม่วงเป็นเด้อ
รู้เอาบีเราแข่งรู้
เต็มสวนเลย
อะไรแบบนี้ เกินได้หมด
ตั้งมือเลยบ่พอ ตั้งมือเลยบ่ โอเค
มาแบบนี้ยากเลย
ไปเพราะว่าเราก็ไม่ได้แวะซิเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่สาวคนสวยนะคะส่งต้นไม้มาให้นะคะจากสุราษฎร์นะ เพิ่นก็อยากให้ปลูกลองดู
แม่ที่อยู่แม่
นี่นะคะ คนกลับเต็มคันรถเลย อ๋อต้นมังคุด
เราชอบเราชอบกินมังคุด
เออ
ไม่รู้ว่าแม่ปลูกมันจะขึ้นไหม
เนาะ แต่ขึ้นอยู่กับคนปลูกแหละอ้วนเลย ปลูกดีรักษาดีอืม ดูแลดี
ดูแต่ไม่แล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 แต่ตาบ่
ดูแต่ไม่แล อ่ะดูแต่ตาไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้กิน
ไม่ใส่ปุ๋ย
แมน
ผู้เทวดาเบิ่งเถอะ
<laughs> โอ
เออดูตามนี่ตามเกิดไปหน้ามัน
้ย วะ ว่าป่านนั้นขึ้นแล้วไม่ได้กินแล้วเนอะว่าปัวเทวดาเบิ่งเฮอ
ว่างบนโต๊ะผมเนี่ยแบบ
โอเคนี่นะคะ
โอ้โห
เราก็จะ
ไว้โชคดีนะ
โอ้เป็นสวนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่เจารณาก่อนเดี๋ยวจะปลูกสวนชื่อเลอ จัก ต้นใบหยักๆนี่บ่ เออไม่รู้เหมือนกัน
มันจะไปดึง
ฮะจับฮะเออต้นสตอ
ได้อะไรสวยงามเลย
อ้วน
หลากหลายครับหลากหลาย
พี่จะพาไปลองใต้
ครบทุกสายพันธุ์
ไม่เที่ยวทะเลนะจะไปเที่ยวสวน
ใส่เอามาเลย
ที่ว่าต้นชะอม
เออ อ้วนอ้วนมันเป็นต้นชะอม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปนอนสวนกันบอกครับ
โอเค โอ้
นอนสวนบอกพี่
ไปถ่ายให้ มันผู้มัน
อ๋อ ครับปลูกมันบอก
อืม ก็สิได้ชวนกับบ้านนี้ละ
พอดีนั่นน่ะได้ได้เบิ่งต้นไม้ต้นอย่างไปนะ
<laughs> ค่ะ พอดีไอ้ปุ๊ยางน้ำแน่แล้วเขาก็ไว้ที่อันปุ๊ต้นไม้นำนะ
ครับ เป็นช่วงมัน
ค่ะแมน นะคะไปอ้วนเรา นะคะแล้วก็เดินทางกลับกันขอบคุณนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะยกสวนจากใต้มาอยู่ กกอก อืม จากใต้มาสู่อีสานโอ้ยเดี๋ยว นี่นะคะก็ มาถึงนะน่าจะถึง น่าจะถึงวันนี้แหละ พอดีเอ่อ พี่เขาอ่ะเขาใส่เบอร์โทรผิดไปหนึ่งตัวเอ่อทางไปรษณีย์ก็เลยติดต่อไม่ได้ ต้องขอบคุณนะคะพี่มีนามากๆนะก็จะมีต้นทุเรียนมังคุด เงาะแล้วก็อะไรนะสตอแล้วก็อะไรอีกนะอ้วนอ้วนจะไปซื้อที่ไหนไอ้นั่นน่ะ
นั่นไง
ตรงนี้นะพ่อเอ้ย
คุณหยัง
เอาตรงไหนอ่ะ
เออนี่
อืมมันจะเลยนะพ่อมันมีที่จอดไหม
ไม่ได้เดินเดินเดินได้
โอเค มื้อเที่ยงอันนี้คือชะอมของแท้นะอ้วน เนี่ย แกงชะอมนะคะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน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  หืม
ไปเล็กน้อยก่อนว่า
เธอไปได้หน่อยโอ้ย พ่อบอกว่าไม่นัวปลาปลาแดก ไม่นัวปลาร้าพ่อบอกว่า
แต่ว่ามันนวลแล้วนะ
มันก็พอดีแล้วพ่อเอ้ย เจ้าจะเอายังไงอีก
ร้อน
<laughs> สุกใหม่ๆ
หนึ่งสอง
ก็ให้มันเย็นก่อนอ้วนเอ้ย แซ่บบักคักนะคะแกงร้อนๆ อันนี้คือแบบไม่ได้ใส่อาหารเลยนะแกงชะอมร้อนๆเขาเรียกว่า คือ แกงชะอมล้วนๆนั่นเองอืมแกงร้อนแกงร้อนนะถ้าบ้านค่อยเรียกนะอืม แซ่บหลายแซ่บหลายเลยแหละ โอเคนะคะก็อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันทุกคนหลังจากที่ ไปเอาต้นไม้มาแล้วนะทุกคน ระหว่างทางก็เจอเนาะพอดี เขาประสบอุบัติเหตุเนาะ ระหว่างทาง ก็ ขอให้นะทุกคนเดินทางอย่าง ระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยกันทุกท่านนะคะ